กราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคน ทั้งไทยและต่างประเทศ ลาว มา มาพี่น้องมา กินข้าวนำเด้อพี่น้องเด้อ สุผู้สุคนนี่ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง ปลาทอด อันนี้ทอดปลานิล อันนี้ทอดน่องปลาทูพี่น้องเอ้ย มา มา ไผอยากมา ส้มตำ ผักกับนี่พี่น้อง นี่จะว่าผักหยังนี่ ผักชูรสเขาอะ นี่ผักอีเลิศนี่พี่น้อง นี่ผักแพว มา มา ไผอยาก ไป ผักเสริมพี่น้อง โทษที พูดผิด ผักเสริม มา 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 แซ่บๆ นำกันเด้อ กำลังจะลงมือหนึ่งนี่ อาย มา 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 คำว่าผิดก็มีตลกเลยพี่น้องเอ้ย มา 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 กำลังจะลงมือหนึ่ง แซ่บๆ นำกันนี่ อาหารยามเที่ยงแล้ว แต่ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าย 3 เลยนี่ มา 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 ไผอยากตามมา กำลังจะลงมือเด้อนี่เด้อ แซ่บๆ นำกัน